ในโลกอนาคต สงครามไม่ได้ต่อสู้ด้วยปืนกลหรือรถถังเหมือนในอดีตอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้ของข้อมูลปัญญาประดิษฐ์และพลังงานลำแสง ประเทศไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของกองทัพ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วโลก ภายใต้แนวคิด Smart Defense 2030 กองทัพไทยกำลังพัฒนาโครงสร้างทางทหารให้เชื่อมโยงด้วย AI ทั้งหมด ตั้งแต่โดรนลาดตระเวนไปจนถึงระบบป้องกันขีปนาวุธอัจฉริยะ โดรนรบรุ่นใหม่ของไทยถูกออกแบบให้บินได้นานหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องควบคุมจากมนุษย์ มันสามารถตรวจจับเป้าหมายและตัดสินใจโจมตีด้วยตัวเอง ด้วยระบบ AI ที่เรียนรู้จากสถานการณ์จริงนับพันแบบ เมื่อรวมกับดาวเทียมสื่อสารของไทย มันสามารถประสานงานเป็นฝูงโดรน ที่ทำงานเหมือนสมองเดียวกัน เร็วกว่ามนุษย์คิดได้แม่นยำกว่า ขณะเดียวกันทหารไทยในสนามรบยุคใหม่ จะไม่ได้สวมเพียงชุดเกราะธรรมดาอีกต่อไป แต่จะใช้ Exosuit ชุดเกราะเสริมพลังที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ความเร็วและความทนทาน ทหารหนึ่งนายในชุดนี้สามารถเคลื่อนย้ายอาวุธหนักได้เหมือนยกของเบา และเชื่อมต่อกับระบบ AI แบบเรียลไทม์ทำให้การตัดสินใจทุกครั้งเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที อีกหนึ่งเทคโนโลยีสุดล้ำคือ ห้องบัญชาการไซเบอร์ของกองทัพไทย ที่เต็มไปด้วยจอแสดงผลขนาดยักษ์ แสดงแผนที่ดิจิทัลและข้อมูลแบบเรียลไทม์ เจ้าหน้าที่สามารถติดตามภัยคุกคามไซเบอร์จากทั่วโลก และตอบโต้ด้วยระบบอัตโนมัติได้ทันที AI จะเป็นผู้วิเคราะห์และเสนอแนวทางรับมือที่แม่นยำที่สุด และอย่าลืม โล่พลังงานเลเซอร์ป้องกันชายแดน เทคโนโลยีนี้สามารถสร้างสนามพลังงานเพื่อสกัดขีปนาวุธหรือโดรนที่บุกรุก มันคือระบบป้องกันที่เคยมีแค่ในหนังไซไฟ แต่ตอนนี้กำลังจะเป็นจริงในประเทศไทย นอกจากนี้ รถถังอัตโนมัติก็กำลังถูกทดสอบในสนามจริง โดยไม่ต้องมีคนขับแต่ควบคุมผ่าน AI และโดรนสอดแนม รถถังแต่ละคันสามารถคำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุด และยิงเป้าหมายได้แม่นยำระดับเซนติเมตร บนท้องฟ้าเครื่องบินรบล่องหนของไทยกำลังจะเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ มันมาพร้อมระบบเรดาร์แบบ quantum stealth และสามารถควบคุมได้ทั้งแบบมนุษย์และไร้คนขับ เทคโนโลยีนี้จะทำให้ไทยกลายเป็นผู้นำด้าน Aerial Defense ในภูมิภาคเอเชีย เทคโนโลยีทั้งหมดนี้กำลังหลอมรวมเป็นพลังเดียว กองทัพไทยแห่งอนาคตที่พร้อมปกป้องชาติด้วยสมองกลและพลังงานขั้นสูง นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งยิ่งใหญ่จากกองทัพแบบเดิม ไปสู่กองทัพอัจฉริยะที่ใช้ข้อมูลและ AI เป็นอาวุธสำคัญที่สุด สงครามในอนาคตจะไม่ได้ตัดสินกันด้วยจำนวนทหาร แต่ตัดสินกันด้วยความเร็วของข้อมูล และความแม่นยำของ AI และประเทศไทยกำลังยืนอยู่ในแนวหน้าขององค์การเปลี่ยนแปลงนั้น หากคุณชื่นชอบเทคโนโลยีสงครามแห่งอนาคต และอยากติดตามการพัฒนาของอาวุธไทยที่ทันสมัยที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Autos เราจะพาคุณไปชมเรื่องราวล้ำยุคที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน